ถ่ายแต่ความแห้งแล้งนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย มันแห้งคักแห้งแน่คัก มันแห้งโพด เบิ่งน้ำสระเอ้ย บ่มีแนวสิลงคลิปให้เบิ่ง บ่มีคอนดอกคอนเทนต์หยังดอกครับ แห้งแล้ง ถ่ายแต่ความแห้งแล้งนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย มันแห้งคักแห้งแน่คัก เบิ่งป่ากล้วยป่าหยัง กล้วยก็แห้ง ทางอื่นเป็นจั่งใดน้อ แห้งแล้งคือกันนี่บ่นี่ มีบ่กี่ ห่วย มันแห้งคัก มีบ่กี่ ห่วย มันแห้งคัก มันมีแต่ส่ำนี่แหละ ทางอื่นเป็นจั่งใดน้อ แห้งแล้งคือกันนี่บ่นี่ แห้งโพด เบิ่งน้ำสระเอ้ย มันมีแต่ส่ำนี่แหละ ทางอื่นเป็นจั่งใดน้อ แห้งแล้งคือกันนี่บ่นี่ แห้งโพด เบิ่งน้ำสระเอ้ย แห้งคัก แห้งคัก แต่บ่อน้ำแห้งหมดเลย ทางอื่นเป็นจั่งใดน้อ แห้งแล้งคือกันนี่บ่นี่ นี่มะม่วง มะม่วงสีม่วง ห่วย จับอยู่ตัว นี่มะม่วง มะม่วงสีม่วง ห่วย จับอยู่ตัว มีแนวสิลงคลิปให้เบิ่ง บ่มีคอนดอกคอนเทนต์หยังดอกครับ แห้งแล้ง ถ่ายแต่ความแห้งแล้งนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย มันแห้งคักแห้งแน่คัก เอ้ย คักแท้น้อ มีบ่กี่ ห่วย มันแห้งคัก มีแนวสิลงคลิปให้เบิ่ง บ่มีคอนดอกคอนเทนต์หยังดอกครับ แห้งแล้ง ถ่ายแต่ความแห้งแล้งนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย มันแห้งคักแห้งแน่คัก เฟืองก็ดึงให้งัวกินจนสิใกล้สิหมดแล้ว หญ้าก็แห้ง นี่มันบ่ตกมามันสิยังบ่ล่ะหญ้านี่ มันคือแห้งคักแท้ เออ แห้งคักแห้งแน่ เออ บักม่วง อันนี้ก็เห็นบ่ บ่จับดกกิน ม่วงก็ดี อะไรนี่ มะม่วงสีม่วง ม่วงแหล่ เอิ้นว่าม่วงแหล่ โอ้ ปีนี้จับหน่วย จับหน่วย อะไรนี่ มะม่วงสีม่วง ม่วงแหล่ เอิ้นว่าม่วงแหล่ โอ้ ปีนี้จับหน่วย จับหน่วย มันมีแต่ส่ำนี่แหละ ม่วงแหล่ จับหน่วยอยู่ จับบ่ดก มัน ม่วงแหล่ จับหน่วยอยู่ จับบ่ดก เอ้ย คักแท้น้อ เอ้ย คักแท้น้อ บ่อกบเก่า บ่อกบห่างๆ นะ ปีนี้บ่มีน้ำ ปีนี้ต้องย้ายขึ้นไปอีกหม่องหนึ่ง เบิ่งน้ำในบ่อในสระนี่ก็ มันคือแห้งคักแท้ เออ แห้งคักแห้งแน่ นี่มะม่วง มะม่วงสีม่วง ห้วย จับอยู่ต้น เออ คักแท้น้อ มันคือแห้งคักแท้ เออ แห้งคักแห้งแน่ มีแนวสิลงคลิปให้เบิ่ง บ่มีคอนดอกคอนเทนต์หยังดอกครับ แห้งแล้ง ถ่ายแต่ความแห้งแล้งนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย มันแห้งคักแห้งแน่คัก มันคือแห้งคักแท้ เออ แห้งคักแห้งแน่ มันมีแต่ส่ำนี่แหละ มีบ่กี่หน่วย มันแห้งคัก มันมีแต่ส่ำนี่แหละ โอ้ย ลดลงละ ขอดหมดแล้ว สิแห้งแล้ง ฝนก็บ่ตกมาจักเทื่อ อะไรนี่ มะม่วงสีม่วง ม่วงแหล่ เอิ้นว่าม่วงแหล่ โอ้ ปีนี้จับหน่วย จับหน่วย สวัสดีครับพี่น้อง ยามบ่ายๆ โอ้ ยามแลงๆ ค่ำๆ เลย โอ้ มีแนวสิลงคลิปให้เบิ่ง บ่มีคอนเทนต์หยังดอกครับ แห้งแล้ง ถ่ายแต่ความแห้งแล้งนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย มันแห้งคักแห้งแน่คัก โอ้ย ลดลงละ ขอดหมดแล้ว สิแห้งแล้ง ฝนก็บ่ตกมาจักเทื่อ บ่อกบเก่า บ่อกบฮ้างๆ ล่ะปีนี้ บ่มีน้ำ ปีนี้ต้องย้ายขึ้นไปอีกหม่องหนึ่ง เบิ่งน้ำในบ่อในสระนี่ก็ โอ้ย ลดลงละ ขอดหมดแล้ว สิแห้งแล้ง ฝนก็บ่ตกมาจักเทื่อ นี่มะม่วง มะม่วงสีม่วง ห้วย จับอยู่ต้น มันคือแห้งคักแท้ เออ แห้งคักแห้งแน่ มีบ่กี่หน่วย มันแห้งคัก เออ มะม่วง อันนี้ก็เห็นบ่ บ่จับดกกิน ม่วงก็ดี ม่วงแหละ จับหน่วยอยู่ จับบ่ดก มันทางอื่นเป็นจั่งใดน้อ แห้งแล้งคือกันนี่บ่นี่ แห้งโพด เบิ่งน้ำสระ เอ้ย มีบ่กี่หน่วย มันแห้งคัก เอ้ย คักแท้น้อ แห้งโพด เบิ่งน้ำสระ เอ้ย บ่อกบเก่า บ่อกบฮ้างๆ ล่ะปีนี้ บ่มีน้ำ ปีนี้ต้องย้ายขึ้นไปอีกหม่องหนึ่ง เบิ่งน้ำในบ่อในสระนี่ก็แห้งโพด เบิ่งน้ำสระ เอ้ย มีแนวสิลงคลิปให้เบิ่ง บ่มีคอนเทนต์หยังดอกครับ แห้งแล้ง ถ่ายแต่ความแห้งแล้งนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ย มันแห้งคักแห้งแน่คัก มันคือแห้งคักแท้ เออ แห้งคักแห้งแน่ คักเลย โอ้ มันจะซ้ำนี่แหละ มันคือแห้งคักแท้ เออ แห้งคักแห้งแน่ แห้งคักแห้งคัก แต่บ่อน้ำแห้งหมดเลย แห้งโพด เบิ่งน้ำสระ เอ้ย